อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Stand Legends นะครับ วันนี้จะมาแจกโค้ดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอันนี้มีคนถามเยอะว่าหมีเลิกหรือยังใช่ไหมยังไม่เลิกนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีคอนเทนต์อะไรทำเลยนะเกมนี้มันสำหรับหมีมันตันหมดแล้วอะ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้หมีทำคอนเทนต์อะไรกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวจัดให้นะ แต่ตอนนี้คิดไม่ออกจริง อ่ะเจ็ดโค้ดแรกเนี่ยเจ็ดโค้ดอันแรกเนี่ยเป็นโค้ดเก่าที่สามารถใช้ได้ อันนี้เราพูดถึงผู้เล่นใหม่นะที่ยังหาโค้ดอยู่ แล้วก็โค้ดที่แปดโค้ดที่เก้าอันนี้มาใหม่ครับ เพื่อนๆลองใส่ลองใส่ได้เลยครับ อ่าวิธีการใส่โค้ดก็คือให้เพื่อนๆกดที่ซ้ายบนเห็นไหมซ้ายบนตรงตัวละครนะครับพอกดเสร็จให้กดคำว่ารหัสเปิดใช้งานเนี่ยครับใส่เลยครับเก้าโค้ด อ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวหลังจากตู้โจซุเกะอันเนี้ยไม่แน่ใจจะไม่แน่ใจนะว่ามันจะวนกลับไปโจทาโร่หรือเปล่า ถ้าไม่มันไม่วนกลับไปโจทาโร่ก็จะเป็นโจลูโน่แล้วนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจทางทีมงานเหมือนกันนะครับ เปิดไปก่อนเลยที่เพอโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีเก็บไว้นะถ้าเป็นโจลูโน่หมีเอาหมีชอบ อ่ะก็ไม่มีอะไรครับสำหรับเอ่อคนที่ถามหมียังยังคิดถึงหมีอยู่ก็ขอบคุณมากครับ แต่ว่าอยากให้หมีทำไกด์ในเกมนี้ก็ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วกัน <laughs> ว่าถ้าคิดไม่ออกก็ ก็อาจจะต้องแบบรอให้มันอัปเดตอัป patch อะไรมาก่อนนะครับ ตอนนี้นะ เปิดเล่นๆไปเลยละกันโอ้โหที่เผลอ เคยได้อะไรดีๆกับเขาบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้ เรทมันเกลือจังเลยวะ อ่ะแล้วเจอกันนะครับผม